เย้ ขับเครื่องบินไปเรื่อยๆ
โอ้
โอ้ยเราลืมสั่งงานด้วยไม่เลย
Hedefi zapt etmemiz lazım.
ขับเพลินไปหน่อย โอเคมา ลองทิ้งระเบิดดู แบบพายุทะเลทรายเนี่ยแหละ บินต่ำๆมันไม่น่าเห็นเราแล้วเนาะ
ใช่ไม่ได้หรอก
โอเคเราจะทิ้งระเบิดไปที่จุด C นะครับ ใกล้ถึงละใกล้ถึงละเตรียมเงย ทิ้งระเบิดไประเบิดนี่ อุ้ยไม่โดนใครเลย
โดดร่มลงมาที่จุด E โหลมแรงโคตร ลมแรงขนาดนี้เราโดดร่มได้อยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยว
เรามองไม่เห็นอะไรเลย เราจะโดดล่มแล้วนะ จะสละเครื่องละมันทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ
อุ้ย โอ้โห
We have taken objective Freddy.
นี่รถหัวเราก่อนเสียดายเกือบจะฆ่าไม่ได้แล้ว ต่อไปเราเราจะกำลังจะไปโดดร่มแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่นอกแมปอยู่
โอเค
โอ้ยโดนยิงด้วยโดนยิงด้วยโอเคกำลังบินวนกลับไป
ถึงที่ก็บอกเลยนะครับ
จะไปไหนไปบิน จุด C อะ
ห้าจุด เออจุด C ก็ได้
ไม่ได้แต่บินมาจุด E แล้วเนี่ย
โอเค E ก็ได้ E ก็มีเฮ้ย E แรกคืออย่างอย่าง
ทิ้งระเบิดไปแล้ว
โดดแล้ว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 
กำลังทิ้งระเบิดอยู่ เฮ้ยได้คิวด้วยเฮ้ย โคตรดีใจ
ฮึบ
ทิ้งระเบิดโดนใครไม่รู้ คือมันเป็นระเบิดที่เอาไว้ทำลายรถถัง
อ๋อมันยังโดนคนเหนือ
เออเออมันไม่ใช่เป็นระเบิดที่มันพูที่เราโดนบ่อยๆนั่นเราเลือกมาผิดอัน เพราะเราไปเล่นโหมดเครื่องบินนี่ไง <laughs> อย่าเล่าเครื่องบินจะร่วงแล้ว mayday mayday เราโดนยิงอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จุด C อย่างห้องเลยนอนยึดจุดอยู่
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนช่วยไว้วะ
เป็นตอนนี้เน้นทำเอาเจ้าทีมแล้วตอนนี้
กูโดดลงแล้ว
ยึดจุดยาวครับยึดจุดยาว
เฮ้ยโคตรเนียนเนี่ยโดดโดดลงมาจุด A ไม่มีใครรู้เลยเว้ย เนียนจัด อ่ะครับตอนนี้กำลังแคปจุด A อยู่นะครับ
เรากำลังยึดจุด
เฮ้
C อยู่เหมือนกัน
โคตรเหี้ยโคตรป่วนโคตรป่วน
โอ้ยมันเห็น
ป่วนจัด ไอ้นี่มาช่วยเราแคปที่จุด A นี่เกิดเกิด A เกิด A
โอเค
โอ้ยไม่ได้ละ
เออเออเกือบไม่ได้
มัน เอ้ยมัน มันวิ่งมามันรู้ได้ไงว่าเราอยู่นี่วะ โอเคช่างมันเถอะ
โห
โอ้โหแต่ หมอกหนาอย่างงี้จะเล่นสไนไงวะเนี่ย
เฮ้ย ตอนนี้ของเราเสียเปรียบอยู่นะเนี่ย
เสียเปรียบตรงจุด E ไง
อืม
แล้วคือสไนเล่นไม่ได้มั้งเออไม่ได้ยิงด้วยมองไม่เห็นเลยเลย
We have taken objective
ไม่เดี๋ยวเริ่มจากแล้วนะเฟน
Hedefin savunulması lazım.
โอ้ยเครื่องบินชนตึก
เฮ้ยเฮ้ยหมอกไปแล้วหมอกไปแล้ว พายุไปแล้วเว้ย เออทีนี้สไนได้ละ
โอ้ ขนาดมีพายุเมื่อกี้เรายังเรายังโดน snipe อยู่เลยเมื่อกี้
Hedefi kaybetmeyeceğiz. Müdafaa edin.
ฮะ
คือมันยิง snipe ฝ่าพายุมาเลยไม่รู้มันเห็นได้ไง
We have taken objective
ที่เราลองส่องเมื่อกี้เวลาส่องแล้วมันจะเห็นเว้ยมันจะเห็นประมาณห้าสิบเมตร
อ๋อ
เออแต่พอไม่ส่องไม่เห็น เหมือนส่องแล้วทะลุสโมกโคตรโหด
โอ้โอ้
โอเค
Hedefi müdafaa edin.
จุดซีเยอะอยู่นะนี่
โดนสไนไหนยิงวะ มองไม่เห็น
We have lost objective George.
โอ้
Come on
ตัว
อ๋อเพื่อนเรานี่หว่าโหนึกว่าใคร
อืมคือชีพให้เราแก้แค้นว่ะ
เอ๊โดนหัวโดนหัว
โอ้เยอะโคตร
โดนเฮ้ยมันมีมุมที่แม่งอัดกันแบบห้าหกคนอ่ะแล้วเรายิง <laughs> มันยืนทำอะไรกันวะ
เยอะไปเลย
เออ
Düşman makinalı tüfeği o tarafta.
ยิงฟรีเลย
Düşman makinalı tüfeği.
โอ้ อ๋อซีฝั่งเราก็ยังไม่ได้นะ โอ้ย
Orada bir gözcü var.
มีอยู่นี่ว่า
Onlarınkilerden biri.
ตอนนี้โคตรสูสีอ่ะ
Hedefin müdafası zaruri.
รอบนี้เริ่ม balance แล้ว โอ้โหจุด G แม่งเสียไปได้
โอ้
Düşman hücum kıtası askeri görüldü.
เหมือนอยู่ในบ้านกันวะเต็มเลย โอ้เคนจิเลือดเหลือนิดเดียวนะ เอือล่วง
ตายแล้วเนี่ยอ่าเออ
<laughs> เราส่อง scope อยู่ เอ้ยเหมือนเอ้ยเหมือนจะดัน C เข้าว่ะเอาว่ะ
มีหมอกำลังมาอะไร มันขึ้นว่าหมอกำลังมาแต่หมออยู่สามสิบเมตรโอ้ my god ตอนนั้นได้ซีแล้วอ่ะ
ใกล้ได้ละใกล้ได้ละ
เราไปที่อื่นต่อเลยเนาะ
Hedefi müdafaa edin. Hedefi müdafaa edin.
วิ่งมาทัน
โอ้ยโดนเครื่องบินยิง
เอ๊ะ โอ้ย
เฮ้ยมี
โอ้โห
มีรถถัง
ตายแล้ว
มีรถถังจุด C อะ ไปถล่มกันไหม เราเป็น assault ละมา
ไปดิ
let's go
มา โอ้ย
ระวังระวังด้วย
เยอะเลย
Hücum kıtası askeri.
จุดซีมา กลางโหมเลย
Ona dikkat edin.
แล้วเราของกลางคืนไง อ้อ รถถังพังได้ยังไง
เรียบร้อยตายเคจิระวังข้างหน้านี่คนเยอะมาก
โอ้ย
คนเยอะมากคนเยอะมาก เดี๋ยวมันอยู่ในตึกข้างๆนี่กันนะ
Tank onlarınkilerden biri.
โอ้โหตายแล้ว
คนโคตรเยอะ
เยอะจริง
โอ้ย เฮ้ยได้สามคิวได้สามคิว
ดีจะโดนแล้ว
เอื้อโหแม่งแม่งนอนดักเลย เฮ้ยแต่รถถังมันถอยไปแล้วเว้ย รถถังไม่กล้าเสี่ยงเฮ้ยมามาเอ้ยได้ขี่ม้าเลย
มึงเซียนมาเหรอเนี่ย
แน่นอน ชอบใช้ไรเฟิลม้า มัน แรง
Hadi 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 hadi.
เฮ้ยใครยิงแล้ววะ โอ้โหโดนไฟเผาอะ
ที่สำคัญคือ ม้ามันอึดนะครับ
Hedefi müdafaa ediyoruz.
โดนยิงหลายนัดก็ไม่ตาย ไปบวกได้ แล้วก็เป็น sniper ได้ในเวลาเดียวกัน
โอ้โห
กรับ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 
İvedi olur.
เอ้า เราเสียจุดดีแล้วเหรอ บ้าน่ะ
ใช่ เราเราที่อาซีมันยึดดีคืน
เพื่อนเราไปดันไปดันจุด
A flame trooper kit is available near your location.
C อย่าง เดียว เฮ้ยมีชุดไฟ
Sayı sakin olun.
ชุดไฟที่จุด E ด้วยไม่มีใครเอาเลย
ยังไม่เอาแล้วกันรู้สึก โซ่ไหว
แรงอยู่นะ แรงแล้วอุ่น
We have lost objective Charlie.
เรายิงใช้ปืนไฟยิงสู้ไม่ค่อยเป็น พอจะใช้แล้วโดนยิงไกล พวกสนงสไน
เออต้องระยะกลางๆต้องตามเพื่อนนะไม่
อ่ามันดีจะได้คืนแล้วเฟนอย่างรวดเร็ว
Gördünüz mü? Düşman hücum kıtası askeri.
จุด C เต็มเลย
Makinalı
โอ้เพื่อนเราขับรถถังโคตรโหดอะรถถังในเครื่องบินอะ
โอ้สามสิบศูนย์เลยใครวะเนี่ย
เออโหดมาก
มัน มันไม่เคยตายเลยเหรอ
Hedefi müdafaa edin.
โดนเฮ้ย headshot ไอ้คนแม่นเลยเนี่ยม้าแม่งโกงเนี่ยแหละมันเป็น sniper แล้วก็มีเกราะในเวลาเดียวกัน เฮ้ยได้ซีคืนว่ะเฮ้ยมันดันไม่เข้ากันที
นอนอยู่มัน
สวยเลยโง่ยได้คิวครับอืม นี่
โอ้ยมันนอนไปชิดตัวแล้ว
Tetikte olasınız.
เพื่อนเราไปไหนหมด วะ
Hücum kıtası askeri.
เอ้าเพื่อนเราอยู่ข้างๆมันทำไมเพื่อนเราไม่ยิงอ่ะ
อุ้ยโอ้ double kill โอ้ได้ได้ฮิตเอาว่ะฝีมือ
เอ้า
ฝีมือม้าเรากลับมาแล้ว
เอาอ่ะ
ได้หลายคิวโคตรเมื่อกี้
เฮ้ยเราถามอยู่สิ
เออกลัวรถถังเนี่ยถ้ารถถังมันยิงใส่ม้าเราตายเลย
Bir düşman hücum kıtası askeri var.
ข้างหน้าเคจิยิงมันยิงมันข้างหน้า
เฮ้ย โอ้ย
ได้ไหม
โอ้ยกี่ตัว
มาแล้วเดี๋ยวทิ้งกระสุนกับอาหารไว้ให้ <laughs> Medic Supply เอากระ
เราเพื่อนเราตายหนึ่งแล้วอ่ะ
Orada bir makinalı tüfek var.
เกิดที่สี่รัวๆครับตอนนี้
ยิงไม่โดนเมื่อกี้ เอาใหม่ อุ้ยอุ้ย sentry นี่หว่า
โอ้ย
Onu gördünüz mü?
เราโดน sentry ยิง
Hücum kıtası askeri.
อุ้ยดีนะไม่ตายเกือบไป จุดดี สำเร็จหรือยังวะ จะได้เปลี่ยน
อ่ายังไม่
Bakın.
เมื่อกี้เอาคืนแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
จะได้เปลี่ยนคำสั่ง
Görelim seni.
โอ้ยโดนเออโดนยิงจนได้เฮ้ยแต่ได้คิวอยู่เว้ย โอ้ดูดิเล่นม้าได้กี่คิววะเนี่ยโอ้สิบห้า <laughs> ได้คิวโคตรเยอะ
อ๋อ เพื่อนอะ
เออ สมกับเป็นม้า support เดี๋ยวไหม
Şu mühimmat senin.
คาที่ใช้ live stream เยอะที่สุด
Hedefi müdafaa edin.
เอาไปนั่นไปไหน แล้วอ่ะ
Makinalı tüfek.
แต่วิ่งตาม
Çabuk olun.
โอ้โหไม่ตาย
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Bomba atıyorum. Çabuk olun.
ตอนนี้ตีโคตรนัว
Biraz mühimmat. Al bakalım.
โอ้ยตอนนี้เหมือนดันกันไปดันมาแต้ม แต้มห่างกันประมาณสามสิบ
อืมแต่ว่าสูสีแล้วนะ
ก็ถือว่าสูสีนะ
Düşman gözcüsü görüldü.
โอ้ยไม่โดน ช่วยด้วยช่วยด้วยเออขอบคุณมาก
ไม่เป็นสีเยอะจัง โอ้ย
Bomba atıyorum. Dikkat eyleyin.
<laughs> จะโดนระเบิดอะ
โอ้ ย
We are losing
Senin.
ระเบิดกูเยอะก่อนนะเว้ยกู
objective Charlie.
support
โอ้
Bu mühimmat sana.
โอ้ย เอาโดนตึกทับตาย เดบริด
ไอ้เพื่อนเราเพื่อนเราครั้งหนึ่งมันนอนอยู่ทะเลทรายเนี่ย นอนอยู่กลางทะเลทรายแล้วนะ
เฮ้ยไม่ต้องชุบละเปลี่ยนคาร์ดเลย เฮ้ยเครื่องบินเครื่องบิน ขอเป็นนี่เครื่องบินทิ้งระเบิด มาแล้วเอ้ เอาครับเครื่องบินทิ้งระเบิดมาแล้วนี่ระเบิดแบบพลุเลยปับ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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคมาดูว่า
โอ้โหมันนอนเนียนอยู่
ศัตรูอยู่จุดไหนเป็นส่วนใหญ่จุด C เหรอเคนจิ
อืมตีก็เยอะ
น่าจะ เออไป C ไป C
แต่แต่
กำลังบินไป C อยู่
มันกระจายกระจายอยู่อะมันไม่ได้แบบแฝงตัวรวมตัวกันอยู่เป็นกลุ่ม
เอาละครับ
อืมเฮ้ยมันยึดซีอยู่โอเคมาเลยมาเลย
กระชัยกำลังไปเนี่ยเฮ้ยเวลานี้แหละ ถ้าเราทิ้งระเบิดไปปุ๊บปุ่ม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 ล่วงหมด
We have lost
ทิ้งระเบิดไปแล้ว
Charlie.
เอาเลยเอื้อ
ดูดูดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูคิวดูคิวโอ้
โอ้ โห โหเป็นคนโหด
โคตรโหด
โคตรเยอะโคตรเยอะ เดี๋ยวเป็นโดนเตะแล้วนะเฟน ถ้าอย่างนี้
โดนนะ มันแบนเหรอมันก็ไม่แบนนี่หว่า
หน้าแบนเนี่ยถ้าอย่างนี้จะโดนเตะเอานะเฟนโหดเกินเลย
เออจริง โอ้เมื่อกี้ได้ตั้งโอ้โหห้าหกคิว กลับฐานแป๊บ
โคตรเยอะ
โอเคกำลังบินกลับฐาน
โอ้หรือโดนทุนสอยรัวๆกระโดด
ทิ้งระเบิดไปอีกแล้วระเบิดอีกรอบ อุ้ยได้คิวเดียวรอบนี้ รอบนี้ได้คิวเดียวอะ
ทุบกระโดด อ่าเฮือ ตอนนี้เราไม่มาเลยว่ะเฟน เราตายแบบหล่นลงมาตายรัวๆเลย
<laughs> แล้วเราได้คิวโคตรเยอะเลย
เออเฮ้ยโคตรเดือดอ่ะ
วันนี้เดือด
แล้วยังเฟนคืออันดับสองลงฉายนั่นน่ะ
ไปแล้วครับตอนนี้โอ้ยเครื่องบินจะร่วงแล้วเราโดนยิง เหมือนโดนเครื่องบินจากข้างล่างยิง มาซ่อมแป๊บ
เป็นเดือนเอเลยว่ะ เออทำไมอยู่ไหนครับ
โอเคมาละ ทีนี้จะบินกลับไปทิ้งระเบิดอีกรอบ <laughs> เฮ้ยมันไม่มีใครมายิงเราให้ล่วงเลยโคตรดี โอเค
นี่เราสแปมทิ้งระเบิดรัวๆเลย
โอเคเร่งเครื่องอืมสแปมทิ้งระเบิดแล้วตอนนี้
ไม่ฝั่งเครื่องบินฝั่งมันกำลังมาว่ะเฟนเครื่องบินฝั่งมันกำลังมา
แอดมินไม่เตะนะโอเคแต่เล่นได้ไม่ผิดกฎ ไม่มีกฎครับเหมือนเซิร์ฟนี้ยังไม่มีกฎนะ
อ๋อ
เล่นตอนไหนกี่คนก็ได้อืม
คือ
ไปเลยไปเลยเอาละครับ จุดไหนวะจุดจุดดีเหรอ
We have taken objective apples.
น่าจะจุดดีแหละ
เออ ดีซีทิ้งทิ้งเลยโดนแน่
โอ้ยเรามุมทิ้งไม่ดีเลย
โอ้โห
ไม่รู้ว่าทิ้งไปมั่วละอันตอนนี้ทิ้งเข้าเมืองก่อนนะ
ใช่มันจะมีในเมืองเลยล่ะ
อ๋อไม่โดนใครเลยโอเค
โอ้ยดีโลกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ไม่เหลือทั้งที่ละ
โอเคกำลังบินกลับไป
โอ้โหตายอีกละ ตายรัวเลยอะโอ้ตายสิบเก้าแล้วไฟ
ไอคลิปเมื่อกี้ทำเป็นไฮไลท์ได้เลยนะ ระเบิดปอบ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 
เออ
โอเคทิ้งระเบิดปั๊บ
โคตรสุดแต่จังหวะเมื่อกี้
ทิ้งระเบิดไปแล้วสองหนึ่งโอเคระเบิดจะลงที่จุดดีนะครับ ดูระเบิดนะ
ตุ่มไหม
ได้คิวเดียวคิวเดียว
เดี๋ยวเดียว
อ๋อแสดงมันไม่อ๋อมันไป
แต่พวกนี้มัน
เอ กันเหรอเฮ้ยเพื่อนเราไป เอ หมดเลยนี่หว่า
ใช่ใช่พวกเราเนียนอยู่
Müdafaa edin.
แต่ละคนแบบอยู่ในไซต์แบบนอนนอนแบบนอนล่างหมดเลย
โอ้โหแล้วคือเราบินโคตรสูงอะไม่มีใครเห็นเราเลย <laughs> บินเหนือฟ้ามาก โอเคระเบิดสามลูกแล้วโหลดอีกสองลูกก็แน่พร้อมทิ้ง ไปใหม่ โอเคตอนนี้มันน่าอยู่แถวจุด A กันเยอะถ้างั้น เราไปทิ้งที่นั่นกันดีกว่า ไปครับไปครับเร็ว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 พลิกเร็วพลิกเครื่องบินเร็วเร็ว กระสุนลูกที่ห้าใกล้พร้อมแล้ว ทิ้งระเบิดไปแล้ว
โอ้โหมันเริ่มเริ่มยิงสู้คนอื่นไม่ได้เลยอะเป็นเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นโอ้ย้
โอ ย
โอ้โหโอ้โห
อุ้ยสี่คิวสี่คิว เฮ้ย เฮ้ยเครื่องบินมันมาไล่เราแล้ว อย่าแล้ว
อยู่อยู่เป็นอยู่
ยิงเครื่องบินหน่อยยิงเครื่องบินหน่อยข้างหลังข้างหลัง
ไม่เห็นหันไม่หันไม่ถึงหันไม่ถึงเออ
โดดแล้วโดดแล้วโดดโดด เฮ้ยโดดลงมาจุด ซีว่ะโดดลงมาจุด ซี
โดดไม่ทันโดดไม่ทัน
เฮ้ยจุด ซีเคลียร์มาก
ไปไงอะ
เองเกิดจุด ซี ได้เลย เกิดที่เรา
โอเคสองหนึ่ง เกิดแล้ว
เอ้ยมันยิงผู้มาละมีมี snipe มา
We have taken objective Duff.
ข้างหน้าข้างหน้า
เราไม่ไปยิงมันละ
โอ้ยเต็มเลยอะเต็มเลยอะ
อะไร เดี๋ยวเราแน่
เฮ้ยเราก็มีผู้เหมือนกันนี่โอ้เป็นนักบินแต่มีผู้ด้วยเว้ย เฮ้ยเห็นในตึกไหมใน minimap
จุดซ้ายเราเนี่ยเหรอ ใช่ หาไม่เจอตกวัน
เอ้ยเอ้ยเรายิงไม่ถึงเรายิงไม่ถึงปืน ปืนแม่งยิงได้ใกล้มาก
ก็ดักมันอยู่ อย่างนี้ต้องดัก
เฮ้ยเฮ้ยรถถังมาช่วยรถถังมาช่วยโอเค รถถังมาช่วยซีละ ข้างหน้าเคนจิอะใน minimap อะ
แล้ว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 กำลังเนียนอยู่ตอนนี้เราแคมป์
นี่เรายิงผู้ให้อีกทีนึง
We have taken objective Charlie.
ผู้หมดละ อ๋อมันอยู่นู่นกันเต็มเลยนี่หว่า กระสุนหมด
มันอยู่ไหนกันแล้วตอนนี้
เฮ้ยได้ซีไว้ได้ซี
Hedefin düşmesine müsaade etmeyin.
โอ
เฮ้ยตอน้
ย
ตอนนี้ยึดได้ สี่จุดได้เปรียบอยู่
Müdafaa edin.
balance จัด
ยิงตานี่แบบสูสีมาก
แม่น เครื่องระบี ไปไป
เอาเฮ้ยผิดทางผิดทาง
เอ้ยศัตรูมันอยู่ข้างหลังไอ้จี
<laughs> หันผิดทางหันผิดทาง
ตายละตายละเคลียร์
โอ้ว้าว
โอ้ยมี snipe มี snipe โอ้กันจีบวกนั่นเลยอะ
บอกเลยตัวนี้อืม
โอ้อะไรไม่กล้าเข้า
ลงก่อน
Tank görüldü.
เฮ้ยรถถังรถถัง
โหลด
โอ้ยโดนยิง รถถังยิงเออ เฮ้ยหมอมาหมอมาอ๋อไม่ได้หมอตาย <laughs> หมอตายเลย เฮ้ยตอนนี้ได้สี่จุด ดูดูแต้มดูแต้ม
อ๋อรหัสอ๋อ
เฮ้ยแต้มเริ่มขึ้นแล้วว่ะ ไป G ไหมอ๋อไม่มีเครื่องบิน ไม่มียานพาหนะอะไรเลย
ตอนลัดเลาะไปบีอยู่
อ่าฮะงั้นก็อยู่ C กับ D เหมือนเดิมนั่น
Hedefi müdafaa edin.
ตอนนี้เนียน
แต่ตอนนี้ยึดได้สี่จุดแต้มจะ
เอาเฮือตายคน
เพิ่มขึ้น สี่ต่อสามโอเค
ไม่รับผมไปทางซีเลย ตรงตรงตรงช่องแคบนั้นเยอะมาก
Şu mühimmatı al.
โอ้ชิต
กำลังตามไป support มาแล้ว
โอ้โหมามาตายอย่างรวดเร็ว
อุ้ยไม่โดนเหรอวะอะไรวะมัน ping อ่ะโอ้ ยิงไม่โดนอ่ะ คือถ้าใครที่มาดูคลิปเราจะเห็นเลยว่า <laughs> เล็งตรงตัวเป๊ะๆแต่ไม่โดนสักนัด ต้องยิงแบบเล็งดักไปซ้ายหรือไม่ก็ขวา
ถึงจะอ๋อชอบปิงมากอ่ะ
ไปดูดิเออเราปิงร้อยห้า ปิงเหลือง
อืม อยากเล่นแต่ปิงน้อยบ้างนะ แต่ได้แต่มันไม่มีเท่าไหร่
Derhal hedefi ele geçirin.
มีฮ่องกงแฮกเยอะ ไม่มีแอดมิน
ได้ดิ
เออไม่มันไม่มีเซิร์ฟที่แบบคนตั้งกันเอง
Eyleyin makinalı tüfek.
ภาคหนึ่งนี้มันเสียตังค์เลยถ้าจะเปิดเซิร์ฟเองอะ
ใช่
Hadi yürü.
เป็นพันบาทอยู่
Düşman süvarisi görüyorum.
โคตรแพง โอ้ยตอนนี้มีคนตายเยอะจัง
De, de. Bakın bir sıhhiyeci.
เอามันนอนเนียนกับศพแล้ว
เฮ้ยได้ได้จุด F คืนแล้วเว้ย สวยงาม
Hadi hadi.
โอ้จุด F ทีมเราสามคนก็เอาอยู่อะ
อ๋อ
ได้อีกคิวละสามสิบเจ็ด โอ้โห
Hadi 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 hadi.
แต้มเราโคตรสูงเลยตอนเนี้ย หมื่นแล้ว
คนเยอะ
<laughs> เกิดจากการทิ้งระเบิด <laughs> นึกแล้วมันก็ตลก
จังหวะที่ระเบิดเนี่ยโคตรสุดอ่ะ
เออ ใช้ heavy bomber ทิ้งปะโอ้โห
โอ้ยเราเราได้ลูกคิวรัวๆเลยเนี่ยว้า
โอ้ยเห็นไรแล้วโอ้ triple kill อ๋อไม่ใช่อันสุดท้ายมันระเบิดนี่วะ
เรา เรากำลังดักเราดักห้องแคบมัน
Oo, oo.
คือวิ่งมาแล้วโดนเราทับ
Tam sürat ileri.
ทำไมจุด G เหมือนไม่มีใครกล้าไปเลยวะ
Bir düşman atlısı görüldü.
ไม่ไม่ไปหรอกไปช่วยเพื่อนจุด
เอาขึ้นอ่ะ
F จุด F let's go
Bu hedefi zapt edemeyecekler.
จุด C จุด C
Müdafaa edin.
อ๋อตอนนี้ทุกคนกำลังดัน B โอ้นี่ถ้ามีเครื่องบินที่ระเบิดมาอีกทีนี่โอ้
โอ้โห
Aha! Düşman tayyaresi.
พอจะรู้โชคชะตาของอีกทีม เอ้าอะไรเนี่ยจุด F โดนอีกแล้วเหรอ
Geri dur.
เอ้า
Lost objective Freddy.
กลับบ้านแป๊บ ขี่ม้ากลับบ้านก่อนเลย
Hedef şu. Ele geçirin.
เฮ้ยโดดร่มดีกว่า
เออมีโดดร่ม
ค่อยๆลอยลงไป
โอ้โหแม่งได้จุด F ไปเลยอะดูดิ เฮ้ยเราไปงั้นเราไป G ดีกว่า
ฮึบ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 
Düşman süvarisi tespit edildi.
เนียนโคตรๆเนียนโคตร
Oo.
เอ้ย
ๆโดดที่สูงนี่มันมี damage ไหมเนี่ย
We have taken objective Apples.
เอื้อ
กระโดดลงไป ตูมีไหนหมด
โอเคมาละ โอ้จุด C โดนอุ้ยโดนทุกจุดเลยอะไรวะ บ้าน
อ้าวฝั่งเราโดนทุกจุดเลยนี่หว่าเออ
บ้านเราบ้านเราโดนเกิดอะไรขึ้นทำไมเพื่อนเราไม่ไปยึด
เออ
อ๋อคือจะเอาคิวจุด B ว่างั้น ได้ได้
เออแต่ว่า การบีเยอะไป หน่อย
Aha sana mühimmat.
อืม
We have lost
โอ้โอ้โอ้
Charlie.
เมื่อเราถอยกลับไปกันเพื่อกันดีกว่า เอ้ยเราเอาบีกัน
Dikkat!
ระเบิดยัดเข้าไป
Bomba atıyorum.
ยัดระเบิดไป ฮึบ นี่
Mühimmat.
support อยู่นี่ยัดระเบิดเข้าไป
เราถอยกลับไปช่วยกันหน่อยแล้วกันนะ
We have taken objective Butter.
เริ่ม เราเริ่มใส่แล้ว
ขึ้นรถขึ้นรถ
หลังบ้านเราตาย
We are losing.
อุ้ยสกอร์เราสูสีมากไป
ใช่ตอนนี้ คือแบบห่างกันสองสาม
We have lost objective Apples.
แต่ว่า
จุดเราเริ่มโดนเยอะมากเลย
Düşman askeri görüldü.
เรากลับยึดซีก่อนแล้วกันนะ
Hasım askeri o tarafta.
จุด A โคตรเยอะจุด A โคตรเยอะ
Düşman sıhhiyeci tespit edildi. Bu bir tank. Düşman bombardıman tayyaresi. Tam yukarıda.
อุ้ย
We have lost objective Edward.
French เราเสียเยอะมากนะ French ต้องมากลับยึดข้างหลังเลยนะ
เออเราเราอยู่ A อยู่เราอยู่ A อยู่กำลังป่วนพวกมัน
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยได้ A ไว้ได้ A ไว้ กำลังได้ A กำลังได้
ไปได้ซีนะไปได้ซีเหมือนกัน
A
Hedef şu. Ele geçirin.
เรากำลังแทบ A เว้ย มันเล่นบ้านมัน โอ้โหแต่มันจะแต่มันจะชนะแล้ว
เออมัน
อย่าแล้ว
เออ
ไม่มีรถไฟด้วยด่านนี้แม่งสูสีกันเกิน
มันเก้าร้อยเก้าสิบแล้วไม่ทันแล้วเปล่า
วาย
นิดเดียว
โอ้ทันไหมนะ
ทันปะเนี่ยไม่ทันปะไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ไม่ทันแล้วเก้าแปดแล้วโอ้โหเก้าเก้า
โอ้ชิต
อ่ะดูคิวผมแล้วกันสามสองตายแปด
เออเฮือ
โอเค ไอ้ที่หนึ่งแม่งหกสิบเจ็ดตายสอง
โอเค
เคนจิ ตายเยอะอยู่
ยี่สิบห้าห้ายี่สาม เกือบเท่ากับไอ้นี่เลย
เอ้า เออดี
เปลี่ยนแบบให้เลยเหรอ
เออดีนะ
โอ้โห
ดีนะดู stat ก่อน <laughs> อ่า save วิดีโอไว้